พี่ชายต้อง ฟาดหน้าผมรองเท้าบูทต้องยาวถึงเข่า
เรียกว่าฟาดกันเลยด้วย
ต้องเรียกว่าฟาด
ต้องเป็นเจ้าแม่แดรก
เจ้าแม่
แต่งตัวเต็มที่ตอนแรกเลยเนี่ยชายแบบโอ้โหเจ๋งมากเลยเดี๋ยวจะแบบจะประดิษฐ์ท่านู่นนี่เตรียมเอาไว้เต็มที่เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปหรือเวลาเต้นอะไรเนี่ยชายแบบคิดไว้ในหัวเยอะมากไม่น่ายากหรอก
ของหมู
เคยผ่านมาแล้วเคยผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หมูตู้หมูตู้
พอแค่วัน fitting วันแรกเลยนะ นั่งแต่งหน้าอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับแบบ โหมันแบบ
เฉพาะหน้า
หน้าอย่างเดียวฮะหน้าอย่างเดียว
นี่
คือแทบจะ ทุบทุกอย่างทิ้งแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยเพราะเขาลบหมดเลยคิ้วโหนกแก้มจมูกตาเตออะไรเปลี่ยนไปหมดเลยคือคิ้วก็กลายขึ้นมาเป็นคิ้วโก่งอยู่ข้างบน
ดูนะฮะ นี่คือขั้นตอนของการ transform
ใช่
จากชายชาตโยดมเป็นแดรกก็คือทุบทิ้งหมดเลยที่มีอยู่ดูดิ
inner มาเลยอะจริตอะไรอย่างเงี้ยพี่ชายเนื่องจากเราถ่ายกันเป็นเดือน มีติดกลับไปที่บ้านเรื่องอื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมจริตเจ๊เกสอะ
อย่าเรียกว่าติดมันคือตัวตน